พระพุทธเจ้า แม้สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าแล้วเคย ปวดหัวอย่างหนักนะครับเรียกว่า มันเกิดอาการ ยิ่งกว่าไมเกรนนะฮะ เมื่อครั้งที่ พระพุทธองค์ทราบว่า พระเจ้าวิทูตภะ ได้ยกทัพไปสังหาร คือยกทัพไปรบกันกับ ญาติเครือญาติของพระองค์ที่สากยะแล้วก็โกยะ ได้ฆ่า พระประยุรญาติเป็นจำนวนมาก นะครับเป็นศึกใหญ่มากระหว่างพระเจ้าวิทูตภะกับ สากยวงศ์เนี่ยนะครับ พระพุทธองค์เมื่อทราบเรื่องตรงนั้นเนี่ยนะครับ มันก็เหมือนคนเครียดนะแต่ว่าพระพุทธเจ้าไม่ควรจะเครียดนะแต่มันรู้สึกปวดศีรษะขึ้นมา รุนแรงมากแล้วก็ ทำให้ถ้าเป็นบุตรชนธรรมดาก็จะทรมานมากครับ ตรงนี้เนี่ยเมื่อผลกรรมนั้นมันหยุดไปแล้วมันบรรเทาเบาบางไปแล้วพระพุทธองค์ก็เล่าให้ภิกษุฟังเช่นเดียวกัน ว่าที่เป็นเช่นนี้เนี่ย เป็นเพราะว่า พระองค์เนี่ย ได้เคยเกิดเป็น ชายหนุ่ม แล้วก็ไปแสดงความดีใจเมื่อเห็น พวกชาวประมงทั้งหลายเนี่ย ได้ ปลามาก นะไปหาปลาได้ปลามามากได้ทรมานปลาทุบหัวปลาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับมาก แล้วพระองค์ก็เห็นปั๊บก็โอ้ชื่นชมยินดีดีอกดีใจลิงโลดใจไปกับเขาด้วยเหมือนอนุโมทนาบาป นะครับ ด้วยกรรมตรงนั้นเนี่ยแค่นี้นะครับไม่ได้ทำเองนะแค่ดีใจกับเขาเนี่ย ตกนรกไปตั้งนาน เกิดมาเป็นพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ยก็ยังมีเหตุที่ทำให้พระองค์จะต้อง ปวดศีรษะ ทรมานมากๆยิ่งกว่าไมเกรนในโลกปัจจุบันนี้อีกเลยนะครับ แต่ว่าก็ช่วงหนึ่งแค่ช่วงหนึ่งก็หายไปพอหายไปพระพุทธองค์ก็เล่าถึงบุพกรรมให้ฟังว่า ตรงเนี้ยมันหนีไม่พ้นนะครับแต่ว่าเหตุแห่งกรรมตัวนี้มันยิ่งใหญ่มากเพราะว่า วงศาคณาญาติของพระองค์เนี่ยถูกสังหารโดยศัตรูซึ่งอันนั้นก็เป็นเรื่องกรรมของเขาอีกทีนะครับแต่ พระพุทธองค์ก็เล่าให้ฟังว่าที่มันเป็นอย่างนี้ เนื่องจากว่าเมื่อได้ทราบข่าว ธาตุขันธ์เนี่ยมันก็แค่ เกร็งแล้วก็ทำให้เกิดอาการ พระพุทธองค์ก็ทราบ แต่ก็ปล่อยให้มันเป็น กรรมซึ่งเสวยผลเศษของกรรมนี้ไป นะครับแค่พักเดียวมันก็ลุล่วงไปได้ ตรงนี้นี่สอนเรานะครับเวลาเจอกรรมเนี่ยเราอย่าเมื่อเจอผลของกรรมที่มันให้ผลเนี่ยเราอย่าไป ทำกรรมต่อ เพราะถ้าเราไปทำกรรมต่อโดยที่ไม่ยอมเสวยผลกรรมดีๆเนี่ยมันจะไม่หมด เพราะมันจะมีกรรมต่อไปนะครับ จำให้ดีนะครับ ก็หวังว่าจะจุดประกายเพื่อนๆให้ ใช้สติเวลา จะทำกรรมครับ